ที่มาหัดหว่านแหครับ มันจับยังไงวะ โอ้โห ลืมหมดวิธีหว่านแหบัดนี้ไก่ มันไล่ยังไงออกวะ นี่แม่นน่ะเด้นี่ ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้
ต้องเอานี่พาดคอ
หืม
เอานี่พาดไหล่เอานี่พาดไหล่
แม่นหวะ
แม่น
มันบ่แม่น
แม่นเสียโลดนี่เอานี่พาดไหล่
มันแม่น
บ่แม่นกางออก
เอาจับกล้องมานี่ จำไม่ได้
มึงใน YouTube บ่
หืม
มึงใน YouTube บ่
นี่ YouTube ไม่ต้อง เอา YouTube เป็นคนสอน เออจำไม่ได้ว่าวิธีทอดแหเป็นยังไงจริงๆแล้ว <laughs> เคยทำ เออ พอไม่ทำนานมันก็ลืมจริงๆครับ มันต้องมีจับไล่อย่างนี้มา เสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้ เมื่อก่อนนี้ พาดบาดดิ นี่บอก
บ่แม่นกางออกจังพาด กางอันนั้นออกจังพาด กางอันนั้นออกไหม
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวนี่วะ
เออกางเราพาดไล่
โอ้เดี๋ยวพอนึกออกแล้ว ผมนึกออกแล้ว
เห็นมันคือในหล่ะนึกออก
พาดไปบัตร เนี่ย
เออ เออ
มันบ่แม่นนะมิก
แม่น
ตัวกูได้นี่
มักแต่ตัว
โอ้ เดี๋ยวมันต้องมีตรงอันเนี้ยดึง
นั่นเสียไป
เสีย
โอ้
แต่ว่าพาดผิดทาง เดี๋ยวไม่ เดี๋ยว มีตอก ตอก ตอก แล้วก็ เอาอันใดมาพาดวะ นี่บ่
เออ
มันไม่ใช่อ่ะ
แม่น จะว่าคนอย่าลงไปนำเด้อ
ฮะ มันไม่ใช่
โอ้ยปู
มันบ่แม่นเลยเด้อ
วันนี้ใกล้ แมน
บ่แมนมันบ่แมนกูเคยเฮ็ดมันบ่เคยเฮ็ดเป็นแบบนี้
ปูเรื่องอย่าเอานั่นพาดูปูเรื่องอย่าเอานั่นหมุนหมุนหมุนเป็นวงกลมเนี่ย
นี่
บ่แม่น เออเอออันอยู่ศอกปูน่ะต้องเอาผ้าซื่อๆนี่
นี่ ภาพมันก็ยาวนี่เด้ นี่บ่
กลางออกจังพาดไหม เออเลยจังพาด
นี่
เออ
สงสัยจะไม่ได้กิน ลืมหมดวิธีฟัง
อยากไร โยนลงไปโลด หัวอีหยัง
ลืมแม้กระทั่งวิธีจะหว่านแหครับเมื่อก่อนนี่เคยทำเป็นเครื่องมือหากินของผมจริงๆสมัยก่อนตก เลือดอยู่ไกลก็ เลือดมาสอด ตอนเนี้ย
โยนลงไปโลด
โอ้ยอะไรมันจะลืมขนาดนั้น เดี๋ยวหา ไปหาเกลือดกัน เดี๋ยวพักวิดีโอแป๊บ เดี๋ยวพักวิดีโอแป๊บหนึ่งครับลืมวิธีการ